Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม แจกใหญ่ เติมเยอะได้ลด เติมเยอะได้ลุ้น ฉลอง 500,000 ซับ แจกยับ 3 ต่อ ครั้งแรกกับ Richman Coin ยิ่งเติมยิ่งลด และ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้น ลุ้นต่อแรก iPhone 15 Pro Max แอดไลน์เติมเกมทุก 100 บาทก็ลุ้นได้ ลุ้นต่อที่ 2 ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด ลุ้นต่อที่ 3 ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Lucky Coin ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richmanshop.com กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันเลย
해야 했다.
วันนี้มันเล่นดันวะ
나는 고요한 바다요, 폭풍이다.
เฮ้ย เฮ้ย แล้ว2แล้ว1อ่ะมาดิ เอายังไงแปดไหม
칼날을 보지 못하면 죽음을 맞으리라. <laughs> 그걸
เฮ้ยไม่ตายวะ ไปแล้ว ต่อยไม่โดน
내가 먼저 시작하지. 아이오니아에 깃든 마법은
อันติได้ไหมบาท
목숨을 바쳐서라도 지켜야 해.
ขออันติ สวยๆมันยังไม่รู้เลย เอ้าสวัสดีเพื่อน โอ้โห
우리는 오남매였어. 이보다 큰 부담이 있을까?
놈들은 한 가지밖에 못 보지.
แน่แดดแดด
우리의 후손을 위하여 싸울 것이다.
โอ้โหอะไรเนี่ย
나의 생각은 저들의 실수.
ฉันเล่นเดินมาอันตีให้จบเลย ผมอ้อมอยู่ วกวกวก อ้าวสวัสดี ได้ละหนึ่ง บวกต่อปะล่ะเฮ้ยเกมมันเอาต่อ เอาเพื่อนแปลงร่างสวย
나의 말 한마디 수천년이 이보다 큰
เอ้ยมันมีอันตีอีกแล้วเหรอ ชิวน่าแปลงร่างได้เอาให้กระโดดใส่จิน เนี่ยมันตีมังกรอยู่อะ
내 몸속을 흐르는 힘이 뭔지
เฮ้ยแคนเซิลละ ตรงนี้ตรงนี้ อ่า เฮ้ยผมได้600เอามังกรไป
한 자들은 이런 것. 측면 공격이 가장 효과적이지.
โอเค รอดึงเลยเทส ผมไม่สนผมจะเอาซิเลียน
제약도
ผมมีเทเลอะเทเลได้แล้วนะ แอดมีอันตีนี่อันตีดิเพื่อน มันกลางอันตีอย่างงี้ก็เสร็จผมดิ
싸우리라는 건 저들이 더 잘한
เฮ้ยจินไม่ได้มองจอหรอกเพื่อน เอ้าซิเลียนวิ่งไปทางนั้นก็แตกดิ ผมว่าเราต้อง shutdown เกมแล้วปะ ดูดิดูมันยิงดิ ผมไปอยู่ เนี่ยโคตรแรง
내 경계를 늦추지 않으면 이 춤은 폭군을 처치하지. 사방이 조용해.
ออกของแป๊บเฮ้ยมันจะไปได้โอ้โหไม่นะ ยื้อไว้ยื้อไว้เพื่อน เลือดแต่ละตัวอันตีไม่โดนอีกดึงดึงสวยอันนี้ตายแน่โดนป้อมตี ซีเรียนใช้อันตีไปแล้ว ผมเอาจินก่อนแล้วกัน
아이오니아 땅 에서 아이오니아인과 싸우지 말라는 속담이.
น่าจะได้หมดนะ อยู่นี่อยู่นี่ ฮันแน่ไม่เนียนเลย
죽음을 일어날까?
หมด
이 칼날과 함께 말이야.
จีจี
아무도 할 수 없는 일이니 내가 할 수밖에.
เฮ้ยแฟนหลบเอามาตายอยู่ดี
뜬다.
เฮ้ยผม executed ว่ะ
어디로 숨지?
อ่ะผมไม่ตาย <laughs> อันแน่ อันแน่
우리는 승리할 것이다.
Irelia โรมมิ่ง
날 살려 준 게 저들의 실수야.
สวัสดีเพื่อน โอ้ เก็บสอง
적이 학살 중입니다.
เปอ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 มี teleport อะไรมาแล้วอยากใช้ดาวคลาสสิกว่ะค่าหัว200ไม่มีวอร์ดหรอเฮ้ยมีวอร์ด มีวอร์ดแล้วไงใครแคร์โอ้ วิ่งแฟดเลยอะ ไปอยู่500โอเค
무덤 위에서 춤을 춰주마.
ไปเพื่อน อันติโอเคสวย
한판 치겠어?
สต็อปวอตสต็อปวอตสต็อปวอต
이제
<laughs> โอ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกดิโอเคสวย อ๋อ โอ้โหเลือดเหลือหนึ่งไซรัสมาแย่แล้ว ไอ้อันติสวยเพื่อน โอ้ เฮ้ยวารัสแม่งผิวจัด มาซาฮามีอันติมีแฟด
포탑을 파괴했습니다. 적을 처치했습니다.